จ้ะ รับเข้าหนึ่งใบ Edward Replica โคตรสวยนะครับ เป็นไง เป็นไง แล้วมาอยู่โมเดลบนโมเดล อาร์ อาร์ โฟร์ คืออะไรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มาอยู่บนโมเดล Ram โฟร์ คืออะไรอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหม ใช่ เพราะว่ามันคือหมวก custom ครับ ใบนี้งานดีมากครับ จากพี่เบนซ์ภูมิกลมนะครับ สำนัก paint นะครับ คนส่งมาก็คือใบนี้คือหมวกของพี่แว่น พี่สุภกิจนะครับ เอ่อ พี่นุกนะครับ ที่ทุกคนรู้จักเป็นพ่อค้าขายเกี่ยวกับอะไรนะครับ มือหนึ่งมือสองก็ลองทักไปนะครับ ใบนี้ก็มาทำโปรแกรม Detailing เฉยๆนะครับ ไม่ได้ full detail เห็นพี่นุกบอกว่าใบนี้ต้องการขายด้วยนะครับ แต่บอกเลยนะว่า หมวกที่ทำโปรแกรม Detailing ไป หมวกมัน หมวกมันใส มันกริปกลับไปแน่นอนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้า full detail มันจะมีการ ceramic coat ขึ้นมา มันจะทำให้งานมันจะดูแบบอยู่อย่างเงี้ยไปอีกยาวๆนะครับ โอเค จะสนใจติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ ตอนนี้งานเราก็พอมีนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ไม่ค่อยทันนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วจ้ะ อีกแปดใบต้องส่งวันที่สามสิบ <laughs> ทันยังไงก่อนนะครับ ไม่น่าทันนะครับ ต้องขออภัยที่ล่าช้านะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะ โอเค Detailing นะครับ จะเป็นการรื้อล้างขัด เอ่อ เป็นการ เป็นการเรียกว่าการขัดแบบเหมือนลูกขี้ไข่ แต่เราทำเกินนั้นแน่นอนนะครับ งานของเรามันจบไปมันเกินนั้นแน่นอนจ้ะ เริ่มจากการรื้อนะครับ อ่ะ งั้นผมขออนุญาตนะ ผมขอรื้อหมวก custom ให้คุณดูเลยนะครับ ว่าหมวก custom พอรื้อมาแล้วเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะ โอเค เริ่ม ใต้นี้ ความละเอียดของพี่เบนซ์นะครับ สวย ใต้นี้ดีมาก ใต้กลไกนะครับ แอร์ถึงไหมนะมึง
ได้อยู่
อืม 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 โอเค เชลเป็นหกเอ็ดหกสองนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาออกอยู่ดีนะครับ ตอนที่เราล้างนะครับ เป็นการรื้อล้างแบบนี้นะครับ โอเค จ้ะ เดี๋ยวไปล้างกัน อืมเป็นที่ใครไปแล้วหนึ่งรอบนะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีมีฝ้ามีอะไรอยู่นะครับ นี่หลังจากลูกที่ใคร หมวกที่คัสตอม เรื่องของสีมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บให้เนียบๆนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่ใช้ในโปรแกรม Detailing นะครับ ก็จะเป็น Uno Protect นะครับ อาจจะไปที่ step ที่สองอาจจะประมาณนี้นะครับ จริงๆโปรแกรม Detailing จะลูบรอบเดียวนะครับ ลูบสองรอบคือขี้ไคลรอบนึง แล้วก็ polish รอบนึงชักเงารอบนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เพราะเราเห็นว่าเขายังเงาได้มากกว่านี้ ยังใสได้มากกว่านี้นะครับ โอเคจ้ะ เดี๋ยวค่อยๆมาทำกันครับผม เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Arai Ram Four นะจ๊ะ Ram Four ใบนี้เป็นหมวก custom นะครับเอ่อ Edward Replica ใบนี้นะครับลายนี้นะไม่ได้ผลิตมาบนรุ่น Ram นะครับเฮ้ยผลิตปะวะไม่รู้แต่ว่ารุ่นนี้ครับแต่ว่าใบนี้ครับเอ่อเป็นหมวก custom ครับงานดีครับ งานดีนะครับ ลายเส้นพวกนี้นะครับคุณดูก็รู้ได้ว่าลายนี้มาจากใครนะครับใบนี้เขามาทำโปรแกรม Detailing เฉยๆนะครับไม่ได้ Full Detail ไม่ได้มี Ceramic Coat ครับนี่ขนาดไม่ coat นะ ใบนี้ทำออกมาค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ถ้าอยากได้นะครับให้ทักไปหาพี่แว่นครับสุภกิจครับ นะลองดูลองถามเขาดูพูดคุยเขาดู ใบนี้ใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนเพราะว่า เอ่อก่อนจะเปิดขายอะครับเขาส่งมาทำเป็น ไม่ได้ทำมาอย่างเดียวก็คือ ceramic coat นอกนั้นทำหมดนะครับลองดูตามคลิปได้เลยนะครับการรื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกขั้นตอนครับอืม สวยๆ เออตรงนี้สีขาวด้วยมันสวยอะมันสวยตรงสวิตช์นี่แหละ ปกติ Replica สวิตช์ไม่ได้เป็นสีนี้นี่เออสวิตช์อันนี้สีขาวมันสวยเฉยนะครับ ดูดีดู metallic เขานะครับนี่คือปรับผิว three step ครับแล้วก็เราใช้แว็กนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนในในความเงาของเขาเลยนะครับเป็น soft coat ครับอายุของ soft coat ตัวนี้ จะได้อยู่ได้ประมาณสักหกเดือนนะครับจริงๆทางโรงงานเคลมมาคือหนึ่งปีแต่เราหั่นครึ่งเลยครับเพราะว่าตามอากาศบ้านเราครับมันไม่ได้ มันไม่ได้มันไม่ได้ดีขนาด เอ่ออะไรอย่างนั้นแล้วก็ตัวแปรในอากาศบ้านเราค่อนข้างเยอะครับค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่า พี เอช ครับมันเยอะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นครับเราเคลมให้ลูกค้าเลยว่าหกเดือนครับมันจะอยู่ได้ประมาณนี้หมวกก็จะหมวกก็จะ shine นะครับแล้วก็จะค่อยๆ drop ลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเคมียังอยู่ครับก็ก็ยังจะสวยอยู่ใช่ไหมครับมันไม่ใช่ soft coat เนาะก็ต้องพูดกันตามตรงแล้วกันเนาะ โอเคจ้ะงั้นหมวก พี่แว่นใบนี้นะครับ Edward Replica เป็นหมวก airbrush นะครับสำนักไหนที่เป็นคน airbrush นะครับผม ผมผมจำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะใช่ให้ทักไปถามพี่แว่นเขาดูแล้วกันนะครับพี่สุภกิจนะครับ ใบนี้ผมปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ